หลังจากที่กดเข้าบทเรียนมานะคะ ให้กดไปที่ Add Content and Activity ค่ะ หลังจากนั้นกดไปที่แท็บ Activity นะคะ แล้วกดเลือกที่ไอคอน Mathching Pair นะคะ ก็จะเป็นเพจแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมีทั้งบทเรียนสำเร็จรูปแล้วก็แบบสร้างเองนะคะ เราจะมาสร้างเองกันดูนะคะอ่ะเราก็จะมาตั้งเวลากันก่อนเลยนะคะ ก็เลือกเลยค่ะแล้วแต่เรา หลังจากนั้นก็มาใส่คำอธิบายกันนะคะ แล้วก็กด Add Pair ได้เลยค่ะการทำจับคู่นะคะ ก็สามารถทำได้ทั้งแบบตัวอักษรเลยนะคะ แล้วก็แบบรูปภาพหรือจะทำคู่กันไปเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นการเอารูปภาพจับคู่กับตัวอักษรนะคะ เมื่อเราทำอันแรกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดเพิ่มอีกคู่หนึ่งได้ค่ะ เมื่อเราทำคู่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามากดตรงที่คำว่า Done ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถกดดู Preview ได้นะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็กด Save ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ